เอ้ยอยู่เอาเลยดิ
มันจอดมันจอด
จอดก็เอาเลย
จอดปิดเลย ปาดไม่ได้ดิ
ระวัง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 
เอาเลยเอาเลยบอลเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอย่างไงวะขันมั่ง
เบียดให้อยู่นะเบียดให้อยู่ เอาให้อยู่นะ
จอดนี่ไปไป จอดจอดจอด จอดจอด
นี่คือปฏิบัติการของสืบสวนนครบาลรวบเครือข่ายยาเสพติด “เอิร์ธ บางกรวย” ยึดยาไอซ์ สามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม อ้างรับขนเพื่อกระจายกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ปฏิบัติการของพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลพร้อมชุดสืบสวนสองทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรงได้ให้ผลอย่างเป็นรูปธรรมและจับกุมผู้ต้องหาคือนายวีรชนสิทธิประเสริฐอายุ ยี่สิบ ปีอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีถูกจับกุมพร้อมของกลางเป็นไอซ์บรรจุถุงสีเหลืองดำจำนวน สามร้อยเก้าสิบ ถุงน้ำหนักประมาณ สามร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมและของกลางอื่นๆอีกหลายรายการเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาว่าจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือว่าไอซ์โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายและจากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมต้องสงสัยจะเป็นการนัดรับส่งยาเสพติดจึงได้ทำการแสดงตัวเข้าจับกุมนายวีรชนสิทธิประเสริฐอายุ ยี่สิบ ปีพร้อมกับของกลางมาดำเนินคดีและขยายผลตามกฎหมายก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนบชปสต่อไป จากการสอบถามนายวีรชนสิทธิประเสริฐชื่อเล่นชื่อว่าเอิร์ธอายุ ยี่สิบ ปีรับจ้างได้ค่าลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้จะได้ค่าจ้างหลังจากส่งยาเสร็จแล้วจะได้ค่าจ้างประมาณ หนึ่งแสน บาท พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลกล่าวว่าคดีนี้ชุดสืบสวนนครบาลขยายผลมาจากเครือข่ายรายย่อยโดยใช้เวลาติดตามจับกุมมากว่า เก้าสิบ วันยาไอซ์ถือว่าเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทซึ่งมีผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนทำให้ผู้เสพรู้สึกกระวนกระวายวิตกกังวลเสพติดต่อกันเป็นเวลานานจะส่งผลให้เกิดอาการประสาทหลอนหวาดระแวงซึ่งอาจนำมาสู่การทำร้ายตัวเองและผู้อื่น สนับสนุนโดย เอสตา Cafe Co-working Space